สวัสดี
เครียดไว้
ครับสวัสดี
บอกแล้วก่อน บ่ออกบ่ซื้อกันถือแล้วบ่ซื้อยันอันแท้ให้กับบ่นำเขา
ครับ ครับ บรรยากาศสวดอภิธรรมศพนะปู่578คืนแรกได้อพี่น้องเด้อ นะครับบรรยากาศคืนแรกถือว่า คืนแรกเป็นทางการนะพอเนาะ ครับคืนแรกเป็นทางการนะครับท่านผู้ชม
ไม่
ครับ
วันอาทิตย์พุ่นละเมื่อวานนี่จูจ้าหาแรง
ครับอะไรก็แม่
เมื่อวานนี่มันจูจ้าหาแรง
ครับ
สวัสดีมื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้ถือว่า
แล้วก็วิธีการ
พร้อมถือว่าเป็นคืนแรกมาพอเนาะ เอ้าว่า
งานนี้ของเรา
มีผู้ใดเห็นทะเบียนรถที่มาส่งปูหมู่บ้านบ่
รถไฟมา
พี่น้องที่ไป
ครับ
อ้าว
เลข
ไปบ่ได้เบิ่งเห็นเอาลง
238 พากันท่วงกันอยู่
ถามผู้ชาย
ฝนตกเด้อท่านผู้ชมเด้อ
พอจบมาแล้วเนี่ย
ครับ
แล่นไป
เมื่อกี้อาจารย์
เดี๋ยวคนไปถาม
เลขทะเบียนรถ
รถลงกระสว่างเขาเอาน่ะ2,500ค่าแก่มาน่ะ
อ่า
แต่ว่าเบี้ยบ่ได้เบิ่งรถเขาเจ้า
FC เพิ่นอยากฮู้เลขทะเบียนรถ
แม่น
ครับผม
ลงให้แล้วเขาเจ้าก็เอาเงินเจ้าก็เมื่อเบี้ยเราบ่ได้เบิ่งว่าเมื่อแต่น้ำฝนกูจะหาน้ำหอมจักแล่นหาหยัง
ครับ อ่า
มันกล้าเกินพวก
ครับผม
หลังจากที่
มันเขาผู้อันผู้ใต้เขากัน
ครับ
คนกำลังไปถาม
แล้วก็เลขฝาโลงปูนำ
บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งหมดเลย
ผมน้ำคนเรียบร้อยเอาเขาที่
ครับ
ได้เวลา
อายุเพิ่นบอกอยู่ครับอายุ57ครับ57ปี ครับผม
ให้หมด
ครับ
ที่นี่
ห้องที่ 7
ห้องที่7ชั้น5
ชั้นที่ 5
ครับ
พอได้เวลาเรียกเสร็จไป ก็ไป ประชุมเพลิง
8638
ขอให้พี่น้อง
ไอ้
638
ทะเบียนรถมาครับ
ก่อนว่าจะช่วย
8เอา
ลองใช้การฟัง ที่ดีเรา ถือว่าดีอยู่
ทะเบียนรถ8638
เราจะทำให้
8638ได้อท่านผู้ชมเด้อเลขฝาโลงหูจักบ่พ่อ
ฝาโลงนี่07โอ้ย710
710
ครับถ้าผมจำบ่ผิดหรอกเพราะว่าผมเป็นผู้จัดงานไทย
ครับ พ่อเป็นผู้เอาลงเลยพ่อ
ก็ใน
ครับ ฝนตกครับผู้ชมฝนตกครับผม
ขยะเด้อเป็นขยะเด้อขยะเป็นขยะเด้อ ขยะเป็นขยะแผ่พระโมทนาจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า เจ้าภาพ
ชุ่มเย็นเนาะแม่เนาะ ชุ่มเย็น ปู่เพิ่นให้ชุ่มเย็น ครับผม อะไรก็แม่ ครับ ปู่เพิ่นฝากทำบุญกลับคืนท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นฝากทำบุญนำครับแม่ ครับผม ฝนตกท่านผู้ชม บรรยากาศฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับ บอกปู่มาบอก บอกหวยพี่น้อง บอกปู่มาเข้าฝัน ครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่านะครับ มาหาปู่แล้วครับท่านผู้ชมนะครับ พาเอฟซีนะครับ มากราบปู่นะครับเนาะ บอกปู่แล้วว่าเอฟซีรับรู้แล้วนะครับ ให้ปู่ไปสู่สรวงสวรรค์ สู่ปรินิพพานนะครับ บอกปู่มาเข้าฝันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้โชคนำปู่ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะบอกทะเบียนรถนะครับ แล้วก็เลขฝาโลงนะครับท่านผู้ชม จั่งฟังนำกัน เสียงฝน ฝนตกครับผม บ่าวเฒ่ามาขออโหสิกรรมนะปู่เด้อ สิ่งใดที่ได้ล่วงเกินปู่นะครับ บ่าวเฒ่าก็ขออโหสิกรรมนะปู่ ให้ปู่ไปสู่สรวงสวรรค์ ไปสู่ปรินิพพานนะปู่เด้อ เอฟซีเพิ่นรับรู้แล้วนะครับ เอฟซีเพิ่นรับรู้แล้วปู่นะครับ สุคนนะครับ จะขอให้ปู่ไปสู่ปรินิพพานนะครับ ไปสู่สรวงสวรรค์ บรรยากาศฝนตกแฮงครับท่านผู้ชม บรรยากาศฝนตกแรงนะพี่น้องเด้อ สวดอภิธรรมศพปู่นะครับ วันนี้นะครับ เพิ่นก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจั่งบ่าวเฒ่าจะถามว่าเพิ่นจะฌาปนกิจวันที่เท่าไหร่นะครับผม ครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เลขทะเบียนรถนะครับ ที่นำร่างนะครับผม ปู่ 578 นะครับ มาจากโรงพยาบาลนะครับ เสียงฝนเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เลขทะเบียนรถ 6838 นะครับ เลขฝาโลงนะครับ เลขฝาโลงปู่ 578 710 ปู่อายุ 57 ปีนะครับ พรรษา 23 นะครับ 23 พรรษาเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเด้อครับ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับ เลขทะเบียนรถนะครับ ที่นำร่างปู่มาจากโรงพยาบาลนะครับผม 6838 เลขฝาโลง 710 นะครับ อายุปู่ 57 ปี พรรษา 23 นะครับ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ฝนตกท่านผู้ชม ฝนตกเสียงดังนะครับผม นะครับ ฌาปนกิจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฌาปนกิจวันที่ 7 นะครับ วันที่ 7 กรกฎาคม 2567 นะครับผม เพิ่นแจ้งมา แจ้งบอกบ่าวเฒ่ามาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมพี่น้องนะครับ ฌาปนกิจนะครับ ปู่ 578 นะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอให้ปู่ไปสู่ปรินิพพานนะครับ สู่สรวงสวรรค์นะครับท่านผู้ชม แจ้งข่าวให้เอฟซีรู้เลยเด้อปู่เด้อนะครับ ปู่บ่ต้องห่วงอีหยังนะครับ ไปสู่สรวงสวรรค์ ไปสู่ปรินิพพานนะครับ บรรยากาศฝนตกท่านผู้ชม บรรยากาศฝนตก แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ แคปหน้าจอเลขทะเบียนรถนะครับ เลขฝาโลงนะครับ อายุและก็พรรษานะครับท่านผู้ชม ฝนตกยังแฮงอยู่พี่น้องนะครับ ฝนตกยังแรงอยู่นะครับท่านผู้ชม ครับ บรรยากาศฝนก็เริ่มหยุดแล้วพี่น้องนะครับ ฝนตกแฮงนะครับท่านผู้ชมนะครับ สวดอภิธรรมศพนะครับ ปู่ 578 คืนแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นถือว่าเป็นคืนแรกนะครับผม เอาครับ เอฟซีเพิ่นกะนะครับ ร่วมบุญนำปู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะครับ